ผู้รับใช้ของนายร้อย หัวใจของการอัศจรรย์นี้อยู่ที่ความเชื่อของคนต่างศาสนา ซึ่งขอให้พระเยซูรักษาคนผู้หนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไป ทาสหนุ่มของนายร้อยที่เขารักกำลังป่วยหนัก เขาเองคิดว่าพระเยซูไม่น่าจะอยากไปถึงที่บ้านเขาซึ่งเป็นคนต่างศาสนา เพราะไม่บริสุทธิ์ คนต่างศาสนาประกาศถึงความเชื่อของเขาว่าถ้าพระเยซูตรัสเพียงคำเดียว การอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้น พระเยซูตรัสยกย่องชายผู้นี้และตรัสทำนายว่า คนจำนวนมากจะมาจากทิศตะวันออกและตะวันตก พวกเขาจะนั่งร่วมโต๊ะงานเลี้ยงในอาณาจักรสวรรค์และชนทุกชาติที่เชื่อจะได้รับการต้อนรับ และท้ายที่สุดแล้วผู้รับใช้ของเขาก็หายเป็นปกติหลังพระเยซูตรัสออกไป